สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ยายษรจะพาเพื่อนๆไปถอนกล้าจ้า ยายกรไปถอนกล้าตรงนู้นไปดูกันพี่น้องจ๋า <laughs> เนี่ยข้าวมันไม่ค่อยไอ้นี่พี่น้องไป จะพาพี่น้องไปดูยายกรถอนกล้าเด้อจ้าเด้อ ไปพี่น้องไป ค่อยๆ เนู่นยายกรถอนอยู่นู่นยังไม่ถึงค่ะ เนาะดูทุ่งนาไปก่อนเนาะคะ มาถึงแยกแล้วจ้ะเนี่ยจะโค้งไปทางนี้นะคะ เนี่ย โค้งไปทางนายกรนะคะโน่น ก็ถอนอยู่ตรงโน้นค่ะยังไม่ถึงค่ะ ก็สูบน้ำใส่ก้าพี่น้อง มันไหลไปนะ ยายกรบ๊ายบายพี่น้องเร็ว
มาที่รถอ่ะ
ได้จักมัดแล้ว ได้50แล้วบ่
อ๋อ30
30พี่น้องเครื่องมันดังเลยห้องใส่กันเด้อ ไหนยายกรได้กี่มัดแล้วนั่น เฮ้ยเจ๊สิลกแล้ว ลกแล้วบ่บัดนี้
รถกันแล้วเนาะ เอาแม่ไปถึงแล้วพ่อ
ลกแล้วเลยบ่
โอ้ยพ่อผม
ยายกรมาถือบัตรกาโชว์เดี๋ยวจะไปนั่งก่อนค่ะเดียว <laughs> ได้50แล้ว
อ๋อแล้ว30มา แล้ว50มา
จะขึ้นไปใส่บัดนี้
ไปหายาว
ดูห้วย นี่น้ำมันไหลมากแต่พุ่นเลยนี่พี่น้องในห้วยใหญ่พุ่นเอ้ยแต่พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าบอกพี่น้องฟังก็เด่นเนาะ เมืองพี่น้องเขียวกระจี้ดีขึ้นบ่นี่ขนาดฝนบ่ตกใส่ได้เขาสูบน้ำเอาได้พี่น้องจ้านี่นี่ นี่งาม ทุ่งนา เขียวกระจีเขาว่ะ
ดูเจ้าของยาเด็ดของตาเพ่งมันกับพุ่งไปกับง่าเหมือนกันวะ <laughs> เดี๋ยวสอนเอาเถอะ
ให้ยายษรมามัดกะยายษรสิมัดเป็น
เอาเสียม
เหมือนเสียไม่ให้ไผ่
เอาเสียมมาสักเท่าของมา
<laughs> โอ้ยสิทธิ์มาใส่คนจะได้ดอกเว้ย
เห็นคือกันแหละ
มา
เออก็จะซักให้เข้ากันเขาทำให้ตัวเนาะ ขอยางก็ได้
<laughs>
โอ้ยต้องกินน้ำหมอสิ พอได้เงินอยู่หรอ
มาเด้อพี่น้องมาซอยยะก้อนโลกาด้วยจ้า ถอนก้าถอนก้า นี่แหละลูกเศร้าหน้าพี่น้อง ถึงยังไงก็ต้องทนทำนะคะเพื่อป่าเพื่อท้องเนาะพี่น้อง ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋า ดูน้ำตกบ้านค่อยเด้อนั่น เห็นไหมคะน้ำตกบ้านค่อยก็มีเด้อ นี่แหละวิถีชาวบ้านบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทำได้ก็ได้กินทำไม่ได้ก็ได้กินเขาว่า <laughs> คันบ่สูบใส่มันก็ถอนบ่ได้น้ำก็บ่เข้าพี่น้องก็ต้องแช่เข้าไว้กิน ในยะสอน ยางมา ยกก้าพี่น้องเบิ่งได้ไว้ ยกขึ้นหลายๆเลยเด้อ
เอา
ยกขึ้นเลย เพิ่นพี่น้องเอ้ยยกก่อน <laughs> นี่แหละลูกชาวนาเฮา <laughs> ว่านี่ละยะสอนลงไปบ่ได้เราจะยืนผากเด้อพี่น้อง ยืนผากให้พี่น้องดู อุ้ยถ้าพี่ก็งามมีไดเนาะเขาเนาะ ของผู้ใดแดงๆน่ะของยายดวงบ่ พูดแดงๆเหมือนของไผ่ พูดแดงๆน่ะพูด
คนมากราบแล้วเหรอ เอา ว่าให้เอาไปให้ป้าจักเอามาซื่อ
โอ้ยมันมาโลคือกันบ่ มาโลก้าบ่ คนมามัดกาพี่น้อง
จะสอนจักตอก
ให้ยายสอนตักเป็นสะบหึงล่ะ มายื่นผักซื้อๆได้นี่พี่น้องบ่ได้ซอยเขาเด้อค่ะ
เอาตอกมานับนี่เรา เอาไปไหนเอามาได้ตัวจัก ตัวจักมันคือบอกว่า
เออ
โอ้ยจุบะ ว่าเอาตอกไปให้ป้าจักให้ทาก่อนสิไปส่งลูก
ถ่ายเอาวิว
ว่าแต่เป็นอยู่นี่
ฮะ ไผ่
โอ้ย
ไปมีดอยู่ไส
ไปจิฮู้บ่
โอ้นี่มีมีดอยู่กับบอกว่าเอาตอกมาคือมาถือมา เจ๊ตอก ผู้นี่ละจักว่ามีอันมาดอกของตอก
พาพี่น้องมาเที่ยวทุ่งเที่ยวทุ่งเที่ยวนี่
กูแต่ว่าอีแม่อยู่คุณเนาะกูว่าแต่อีแม่ออกอยู่นี่กูก็บ่ฮู้เนาะ โอ้ย มึงก็บ่ว่าเอาไปให้อยู่เฮือนเนาะกูว่าแต่อยู่ทงนี่แล้ว
เอายายก้อนเตะเอาเตะจะข้อหาข้อแง่ละพี่น้อง
ไปเฮือนไป แล้วให้เจสอนเอาไปให้
เอาอย่าง เอาเสียมให้ในเบิ่งนี่ <laughs> พี่น้องมันกบเอาเสียมก็บ่ได้
มีมีดบ่ หึ หน่อยเจ้าแต่ลัง
การมัดก้าครอบก้าให้เสมอกัน
เกิด
จะแมงกับ
แล้วก็อาศัยขา เหน็บเอว
มันเกิด แต่เรา
แล้วก็เป็นมัดก้าจ้อย เห็นไหมพี่น้อง
โอ้ยตกเตะเราเล่นน้ำแล้วด้วย
โอ้ย แน่ไม่เห็นหอดอันนี้พี่น้องเอ้ย
ลงมาทั้งขั้นเขาน่ะ
ฮะ
โอ้ก็สูบไปเดี๋ยวอยู่ว่าของเขาเอง น้ำเขาเอง
เอาแต่ตอกมาแต่บ่เอามีดมาแล้วแขวแหนเอาบ่
โอ้แถวแหน
สภาพพี่น้องเมืองน้ำตกหลายโจจุก นี่น้ำตกบ้านนอกเฮานี่แหละ
จังหวะใส่อะไรใส่อะไรเนี่ย เอาไป
อย่าก็ลกกันแล้วพนายจะเสด็จเมื่อ ฮะ บรรยากาศดีๆเนาะวันนี้เนาะงามจังว่า ช่วงนี้ไม่ได้ไปเฮ็ดหยังดอกพี่น้องโควิดก็หลาย ออกหาดำไห้ดำหน้าดีกว่ามีปิ้งบ่นั่น
เอาตอกไปโอ้โหแล้ว เอาไป ตาไม่ตอกกันหมด
พี่น้องจากหน้าที่ล่ะพี่น้อง ขอจบคลิปอยู่บนนี้ได้จ้าเด้อฮักสุขุสุขคนสมองสบอนได้จ้า ขอมาติดตามช่องยายษรยายกรอย่าลืมกดสับตะไคร้ใบมะกรูดใส่ยายกรด้วยนะคะยายกรบ๊ายบาย
อย่างหนึ่งยังว่า